สวัสดีค่ะ พบกับแพทจากฮีโน่ชัยราชการสาขาพระรามสองอีกแล้วนะคะ วันนี้แพทพามาชม รถขวัญใจยอดนิยมค่ะ เป็น เอฟ ซี นะคะ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
ค่ะ คันนี้นะคะเป็น เอฟ ซี เก้า เจ นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ ความยาวขนาด ห้าจุดหก เมตรนะคะ คันนี้ที่พามาชมอยู่นี่ค่ะ เป็นรถดำนะคะ รถดำแบบแต่งนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะก็จะมี แต่งเพิ่มเติมนะคะ ตัวหัวรถไม่ได้ทำสีอะไร เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ตัวถังนะคะ ก็มีทำสีเป็นสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็แต่งเป็นลาย มีลาย เขาเรียกลายไฟเหรอคะ ลายกราฟิกอะค่ะ จะเป็นสีสวยงามเลยค่ะ สีน้ำเงินนะคะ ค่ะ ข้างหน้านะคะ ก็จะมียื่นยันกันชนด้วยค่ะ แล้วก็จะตรงชายก็จะมีกันชนที่เป็นสแตนเลส แบบนี้เลยนะคะ เนาะ เวลาแบบขับรถจะได้สเกิร์ตไม่เป็นรอยอย่างนี้ใช่ไหมคะ จ้า เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูใกล้ๆนะคะ ค่ะ ถ้าเป็นด้านหน้านะคะ ก็จะมีข้างบนเลย เดี๋ยวพัดไล่จากข้างบนนะคะ ข้างบนก็จะมีราวไฟนะคะ เพียบเลย แล้วบนหลังคาค่ะ รู้สึกว่าทำเป็นตะแกรงไว้สำหรับวางของด้วยนะคะ แต่ว่าพัดคงไม่ได้ปีนขึ้นไปนะ ปีนไม่ไหวค่ะ นะ ข้างข้างๆก็จะมีราว ราวบันไดราวนะคะ ไว้สำหรับปีนเข้าขึ้นไปด้านบนด้วยนะคะ ตกมองข้างนะคะ ก็จะชุบโครเมียมด้วยค่ะนะคะ ชุบโครเมียมมาด้วยนะคะ ทั้งหมดเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีแต่งตรงแก้มนะคะ เขาเรียกแก้มไหมคะ อ่า เป็นชุบโครเมียมนะคะ กระจังหน้าเป็นชุบโครเมียมด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรง ยืนย้ำกันชนข้างหน้าก็จะมีครอบไฟ มาด้วยเนาะ เพื่อป้องกันการกระแทกกลัวไฟแตกอะไรอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมตรงนี้ค่ะ ตรงด้านข้างนะคะ ตรงซุ้ม ตรงที่เดินขึ้นบันไดนะคะ ก็จะมีนี่แต่งเพิ่มชุดชุดแต่งมานิดนึงนะคะ ให้มันเข้ารูปกับสรีระรถเนาะเพิ่มความสวยงามค่ะ ซุ้มล้อเป็นชุดโครเมียมนะคะ แล้วก็แต่งลายตรงข้างประตู นิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ อ่า แล้วตัวยางนะคะ ตัวล้อกระทะค่ะ ก็จะมีข้างในจะชุบเป็นสีน้ำเงินมาด้วยนะคะ เพื่อให้มันตัดกับสีสแตนเลสอย่างนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามค่ะ นี่นะคะ ยางเป็นยางของมิชลินนะคะ ค่ะ หน้ายางนะคะ หน้ายางเดี๋ยวนะดูไงอ่ะ ตัวนี้ยางเป็นขนาด เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ นี่ค่ะ นี่ อ่า ตรงนี้ราวบันไดนี่นะคะ เห็นข้างบนไหม ไม่อยากปีนปีนไม่ไหว ข้างบนก็จะมีที่วางสัมภาระตรงด้านบนได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีตรงที่เก็บเนาะ ที่เก็บผ้าใบใช่ไหมคะ อยู่ตรงด้านนี้ อ่า ตรงด้านนี้ค่ะ นี่ข้างตัวรถนะคะ ลายกราฟิกค่ะ สีน้ำเงินด้วย อันนี้น่าจะเป็นข้อเกษตรนะ เพราะว่าเขาทำติดตะแกรงไข่ปลาข้างในด้วย เป็นสีฟ้าอ่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กันมอไซค์นะคะ อันนี้ นี่ค่ะซุ้มล้อก็ทำเป็นสีสแตนเลสนะคะ ให้มันตัดกับสีตัวรถเพิ่มความสวยงามค่ะ ให้รถมันดูเงาขึ้นมีมิติมากขึ้นเนาะ นี่ค่ะ ตัดเส้นสายด้วยสีสแตนเลสอย่างนี้ค่ะ อ่า อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ทำเป็นแผงทึบมาเลย แผงกี่ไม้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม้ สูงสุดเลยนะคะ นี่ ตรงช่วงกรอบป้ายนะคะทำอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ข้างล่างมียางอะไหล่นะคะ สวยงามเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้รถแบบนี้จัดแต่งแบบนี้นะคะ ติดต่อแพทได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก หก สี่ สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หรือว่าจะแอดไลน์ตามเบอร์นี้เลยก็ได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรลองโทรมาปรึกษาแพทดูก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ขนาดถังน้ำมันนะคะ จะเป็น สองร้อย ลิตรค่ะ นี่ค่ะ ตรงด้านข้างก็จะเหมือนกับฝั่งเมื่อกี้นี้น่ะเนาะ อย่าลืมนะคะ อยากได้รถแบบนี้นะคะ โทรหาแพทได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก หก สี่ สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ วันสำหรับวันนี้แพทลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแพทในงานไทยราชการเอ็กซ์โปซื้อครบจบในที่เดียวนะคะ อย่าลืมมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ
Is amazing.
ขอบคุณค่ะ
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey!